แฟนไม่สำคัญแล้ว
ฝึก
แฟนสำคัญไหมคะ
หมาสำคัญกว่าพี่เคยทะเลาะกับแฟนมาทำงานไหมไม่อยากเป็นภาระทางอารมณ์ของกันและกัน
แสดงว่าพี่โอ๊ตไม่ได้อยากแบบว่ามีครอบครัวมีลูกมี
อยากมีอยากมี
เห็นภาพไหมคะ เห็นภาพนั้นไหมแบบ
ผมฝากผมไปผมไปชอทิ้งไว้แล้ว
เก็บชอแปลว่าเก็บไง
ผมสามารถพูดคำว่าชักในรายการได้
แฟนไม่สำคัญแล้ว
ฝึก
แฟนสำคัญไหมคะ
หมาสำคัญกว่า ตอนนี้มีผมมีหมาสองตัวผมโอเค happy แล้ว
คือไม่มีชีวิตนี้ไม่มีแฟนก็ได้
คืออยู่ผมอยู่กับหมาผมโอเค คือมีความสุขกับการอยู่เพราะว่าเราไม่อยากมีภาระทางอารมณ์พอเรามันมีแล้วก็ ทะเลาะหรือว่ามีปัญหาจะรู้สึกว่า เออมันมันมันไปทำงานอ่ะมัน เข้าใจไหมพี่พี่ พี่เคยทะเลาะกับแฟนมาทำงานไหม มันจะแบบงุนงิดอ่ะมันจะแบบวันนั้นอ่ะโลกมันจะอึมครึมมันจะไม่สดใสมันจะอะไรมันก็เห็นกันเลยจะหงุดหงิดไปหมดแล้วก็จะหน่วงหัวใจรู้สึกว่าไม่อยากเป็นภาระทางอารมณ์ของกันและกันก็อยู่คนเดียว happy กว่า
ก็จะเห็นแค่ภาพเราอยู่คนเดียวอยู่กับลูกน้องอยู่กับหมาอย่างนี้ไปอีกกี่ปี
โอ้ไม่รู้เลยครับ รอรวยมากๆก่อน
เออ
รอรวยมากๆแล้วเลิกทำเลยไงแล้วก็มีครอบครัวเลยปะฉะดะเลยปึ้งมีลูกเปี้ยงโซะ ใช่ไหมเพราะว่าอายุเราก็ ปีนี้สี่สิบสองแล้วก็เลยแบบแต่ว่ายังยังไม่ได้มี plan อะไรแบบนั้น
แสดงว่าพี่โอ๊ตไม่ได้อยากแบบว่ามีครอบครัวมีลูกมี
อยากมีอยากมี
เห็นภาพไหมคะ เห็นภาพนั้นไหมแบบ
ผมฝากผมไปผมไปชอทิ้งไว้แล้ว ผมไปชอทิ้งไว้แล้ว
เก็บชอแปลว่าเก็บไง
ชอบมากชอบมาก ผมไปชอทิ้งไปแล้วแล้วพี่ถามว่าชอคืออะไร ผมสามารถพูดคำว่าชักในรายการได้เหรอในในสัมภาษณ์ตัวนี้ เราไปฝาก ไปฝากเอาไว้แล้ว